สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องเสาร์วันที่สิบหกครับผมครับ มื้อสันวันดีอีกเช่นเคยครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจังใดก็ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมครับสามตัวสองตัวบนล่างครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้ก็มาตาม ด่วนให้พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผมครับเลขปู่ปริศนาเด้อครับผมวันหวยออกครับ เมื่อคืนนี้ปู่อานิมิตได้เป็นยังไงครับผมไปรับชมรับฟังนำกัน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่ปริศนาเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังเลขปู่กันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการครับ
อืมเจริญพรก็มาเชีย
ปู่ครับ เป็นจังไดปู่บาดนี้ครับผมเมื่อคืน
ก็ นิมิตดีอยู่แต่ว่า ผู้ว่ามันติเป็น สองศูนย์ห้า บน
โอ้ยังยังยังอยู่ในชุดนั้นอยู่นะปู่เนาะ
เออแต่แต่ว่าเลขล่างมันเป็นสี่เด้อ อันสิแม่นมันบังเอิญหรือจังไดบ่ฮู้ผู้ อันผู้ย่าน อันเพิ่นศูนย์เจ็ดหนีการจับกลุ่มอยู่เด้อนี่ มัน
ครับ
มันเป็นจังซี่แหม <coughs> คือคือมื้อวานเนี่ย อันปกติโยมเพิ่นคือมาทำวัดยามมื้อแลงนำนะ
ครับปู่
ว่านเพิ่นมาคุมให้ปู่เขียนเลขให้ ปู่ก็เขียนว่าบนศูนย์ ไอ้สองศูนย์ห้า ล่าง ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดจังซี่นะ
ครับปู่
ปานนี้ครับมือปู่จักไปเขียนหนึ่งสี่ตั้งแต่หึง บัดปู่สิยื่นให้เพิ่นเอาหนึ่งสี่เตะเลยอยู่ปู่บ่รู้โตเลยนะ
โอ้ปู่
ปู่
อืม
ปู่ก็เลยนึกถึงนิมิตที่ปู่เคยส่งให้ในไลน์น่ะ คือมันเป็นจังซี่พอปู่สิไปมั่นใจว่าล่างหนึ่งสี่นั่น
ครับ
มือณมือนี่นะปู่มั่นใจว่าเป็นล่างหนึ่งสี่
เมื่อไปหลงเขียนติครับปู่
อัน เออเมื่อไปหลงเขียนปู่ว่าเทวดาพักอ้อปู่ว่าอีกอีกอย่างมันอยู่ในนิมิตอยู่แล้วแต่ว่าปู่บ่ได้ตีเอา
ครับ
คืออัน มันมีอยู่ตั้ง สามมือพุ่นเด้ที่ปู่ฝันไอ้นิมิตเกี่ยวกับหนึ่งสี่นี่แต่ว่าปู่ปู่คิดบ่ถึงอะนะ
ครับปู่
คือปู่นิมิตเห็นผู้หญิงเพิ่นชื่อนง ตอนแรกๆน่ะแล้วเพิ่นก็บ่ได้มีความใกล้ชิดกับปู่หยังเพียงแต่ว่ารู้ปู่นี่รู้จักว่าเราน่ะชื่อนง
ครับ
เออเราก็มาอันที่เราเราพาคนที่อัน ที่หูยาวๆแล้วแล้วเอาบุหรี่มากราบปู่แล้วเอาบุหรี่เอา มาวางไว้ที่ปู่ว่ามันเป็นหนึ่งเจ็ดนั่นน่ะ
ครับบุรีหักครับผม
เอออันนั้นมื้อแรกนั่นคือคือเห็นผู้หญิงชื่อนง เรา มือมือหลังมากับปู่ก็ไปนิมิตเห็นผู้หญิงชื่อนงอีกซึ่งเป็นญาติปู่ที่เพิ่นเสียไปหลายปีแล้ว
ครับ
เอ้า มันเป็นหยังไปนิมิตเห็นเราปู่ก็ว่ามันมีหนึ่งบ่ที่ปู่ว่าน่ะ
ครับปู่
แล้วบาดนี้ อันอีกมื้อนึงอั่นมันไปเกี่ยวกับหนึ่งสี่ อันที่ปู่ว่าปู่ปู่นิมิตเห็นเด็กน้อยผู้ชายอันมันขี้แตกแล้วปู่สิเอาน้ำไปสีดให้มันนั่นน่ะ
ครับ
เหตุการณ์ตรงนั้นน่ะมันเกิดอยู่หมู่บ้านที่หมู่ที่สิบสี่
อืมครับ
เออปู่แต่ว่าปู่บ่เคยเอามาเบิ่งจักเทื่อเลย อัน บ้านนี้มื้อวานนี่มันเป็นเรื่องบังเอิญจั่งใดมือปู่ไปเขียนแหมหนึ่งสี่
หลังจากว่าที่ว่าจะเขียนเจ็ดศูนย์เขียนหยังไปที่ปู่เจ็ด
ปู่ เออเขียนไปแล้วแต่บ้านนี้หนึ่งสี่ว่าปู่ไปแล้วว่าทั้งที่ปู่บ่รู้ตัวเลยเอ้า
ครับ
ปู่ก็งงคือกันปู่เฮาตั้งใจเขียนอันศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดจังซี่นะ
ครับ
อันถามว่านิมิตดีบ่มื้อมื้อที่ปู่อัน เสี่ยงทายอันอันที่ปู่มั่นใจว่าเลขมันเข้านั่นคือปู่เสี่ยงทายสองห้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์จากนิมิตที่ตีว่ามอเตอร์ไซค์ตกน้ำมันนะ
ครับ ครับปู่
บ้านนี้ บ้านนี้ ในคืนนั้นน่ะนิมิตว่าเลขมันมันเข้า แล้ว แล้วแต่ว่าเลขอะมันถอยกลับ มันก็หมายว่าคำว่าถอยกลับเนี่ยมันก็ต้องเป็นศูนย์เจ็ดหรือหรือศูนย์ห้าจังซี่นะ
ครับ
อืม แต่ว่าอันมืออันหนึ่งสี่มันมาจั่งไดคือ คืออันที่เฮาเสี่ยงทายมันบ่ได้หมายความว่าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างจังซี่นะทั้งเพื่อมันมีศูนย์ห้าห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์มันบ่ได้หมายความว่าสองตัวนี่มันสิมาเบิด
ครับ อ๋อบ่ได้ว่าเขาบน
มันอาจสิมีตัวใดตัวหนึ่งถูกอือ
ครับปู่ แต่ว่าถูกแล้วครับผม
ปู่ <coughs> อันตามนิมิตน่ะมันถูกแล้ว
ชุดนั้น ถ้าถ้าบ่แม่น
อัน แต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่อัน
ศูนย์เจ็ดครับผม
ปู่อัน อันสมาธิบ่อันนี้ปานใดเมื่อคืนนี่แต่ว่ามันมีในๆอยู่ในยะว่า เลขหนึ่งสี่มันอาจจะเข้าก็ได้เพราะเพราะ รู้สึกว่าน้ำเสีย อัน มาบอกปู่ว่าอัน ปู่ปู่เลขไอ้ออมสินมันออกไปแล้วหนึ่งสาม บอกซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
แสดงว่า ต่อไปในในความคิดปู่น่ะ เอาหนึ่งออมสินกับรัฐบาลมันมาออกใกล้กันแสดงว่าต่อไปมันออกหนึ่งสี่เจ็ดเท่าแท้ปู่วางสิ
ครับ
ปู่บอกน้ำเชื่อน่ะแสดงว่าหนึ่งสี่สิมาแท้ๆล่ะปู่วางสิในในนิมิตน่ะนี่ปู่จำได้ซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ
เออ ปู่ก็เลยสิว่างไว้เป็น
ครับ
เป็นบนสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
เออล่างนี่หนึ่งสี่
ครับ
อันแต่ว่าอันอันกับอันกันอันเลขเก้าปูอันที่ปูบอกไว้เนี่ยอัน ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดน่ะ ตอนแรกๆน่ะปูมั่นใจว่าเลขเจ็ดมันอยู่หลังหน่วยเลยเด้เลขล่างน่ะ
ครับ
เอออันผู้สิลงทุนก็ไปป้องกันเอา
ครับปู
ผู้ชี้จุดโฟกัสให้แล้วก็ไปป้องกันเอา
หนึ่งสี่ครับผม
อัน เออ อันฝาก เอฟ ซี ไว้แน่ว่าเฮาลงทุนน่ะ อืม
ครับ
เฮาได้หน่อยดีกว่ามันไปเสียหลาย
นี่แหละครับผม
ป้องกันดีๆจังไดก็เอาให้มันถึงคือว่ามันอยู่ในนี่แหละเป็นเป็นนิมิตอยู่ในนี่แหละ
ครับปู เลขบนนี่ตัวเดียวเลยบ่ปู
สองศูนย์ห้าผู้เพิ่นอันเก้าห้าเก้าหกอันผู้เบิ่งแล้วนี้การจับกุมไปแล้วบ่แม่นดอก
<laughs> ก็ว่าก็หกไปแล้วครับ
<laughs> ปุ่นเด้อสงสัยข้ามไปลาวพุ่นเด้อไปนำบ่อยู่แถวพุ่น
ครับ <laughs> ครับปู
<laughs> เบิ่งแล้วมันเงียบกริบเลยแหม
ครับ
แต่ว่าอันหนึ่งสี่นี่ปู่ว่าจังได๋ก็เทวดาใบปู่เพราะว่านิมิตน่ะมันมาอยู่ปู่บ่ได้เอามาเบิ่งปู่บ่ได้เอะใจนะปู่ไปมั่วแต่ว่าศูนย์เจ็ดมอเตอร์ไซค์ตกน้ำจังได๋ก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์จังซี่นะ
สองศูนย์ห้า ครับ พ่อไปลงเขียนอันแบบเขียนแบบบ่รู้ตัวที่ปูก็เลยไปลำ
ว่าอัน เออหนึ่งสี่เออ
ลำดับนิมิตเก่ามาครับผม
เออมันก็เลยก็ปู่ก็เลยไปนึกถึงอันหนึ่งหนึ่งสี่มาในนิมิตบ่มันมาตั้งสามมื้อแต่ว่าปู่บ่เฉลียวใจปู่ไปมั่วไปคิดแต่ว่าเลขสองห้าศูนย์เจ็ดศูนย์มันเข้าแล้วจังซี่นะ
ครับ
อืมฝาก เอฟ ซี พิจารณาป้องกันตัวดีๆแต่ว่าคือสิให้มันได้บ่ชนะนอกก็ชนะคะแนนเด้อมื้อนี้
ครับปู
ชนะอยู่ดอกได้อยู่ดอก
ครับ
ไว้พรใน เอฟ ซี ที่ทำบุญมานำให้พากันมีโชค
ครับสาธุครับ
ใหญ่เด้ออ่าลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดที่ซื้อไปแล้วก็ขอให้ลุ้นรางวัลใหญ่เลย
ครับปู ครับ
อืม
รางวัลเลขท้ายรางวัลที่สองว่าไปเนาะปูครับผม
เออมันมีหลายรางวัลอยู่ดอกแต่ว่ามัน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 อันนี้อันไว้ตัวท่านอยู่ดอกปูในส่วนตัวปูน่ะปูว่าหนึ่งสี่จังได๋ก็แม่น
ครับ
เพราะว่ามันมันบังเอิญอีหยังมันมันมาในนิมิตแต่ว่าปูบ่สนใจมันน่ะนะ
อืมครับ ขอให้มาเด้อครับผมหนึ่งสี่
อืมมีอยู่ในนิมิตนี่แหละเบิ่งเบิ่แลงคุยรอฟังเสียงนี่
ครับ <laughs> ครับปูเอาเก่ามาเชียร์กับกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผม
เออ
ครับ
อ่า
โค้งสุดท้ายปู
มันมานเด้องวดนี้สาธุ
ครับปู
รวยๆรวยๆอ่า
ครับกราบนมัสการครับ
อ่าเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขบนก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่เด้อครับผม สองศูนย์ห้าครับพี่น้อง นี่คือล่าสุดแต่ว่าก็กันบนล่างแล้วครับพี่น้องครับผมกันบนล่างนํครับตัดเลนส่วนเลขที่ว่าปูว่าเป็นลางก้อนนั้นนี่คือศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนี่ครับล่าสุดตามในคลิปเด้อครับพี่น้องครับ ปูก็เขียนจะเขียนเลขชุดนี้แหละครับผมให้โยมที่มาขอแนวทางกับปู ปูก็ไปเขียนเพิ่มโดยที่บ่รู้ตัวคือหนึ่งสี่ครับผมปูก็เลยไล่เลี่ยงนิมิตไปก็ถือว่ามีความเป็นไปได้ครับผมล่าสุดคือหนึ่งสี่ครับพี่น้องล่างครับแต่ว่าปูก็ยังให้กันศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดหรือว่าสามเจ็ดไว้ครับผม ครับเลขปู่ก็คือยังว่าล่ะครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันก็ ให้บนลงลางให้ล่างขึ้นบนครับผมกันไว้เด้อครับพี่น้องกันบนล่างไว้ครับบ่ว่าจะเป็น สองศูนย์ศูนย์ห้าสองห้าครับผมครับ นี่ก็เลนล่างน้ำครับพี่น้องตัดให้พี่น้องน้ำครับหนึ่งสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ขึ้นบนน้ำครับผมกันไว้ เอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กะมานำเสนอเลขปู่ปริศนาเป็นโค้งสุดท้ายครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเด้อครับพี่น้องครับงวดว่างหันปูกับเต็มเต็มๆครับผมงวดนี้กับมาแล้ว ครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับน้ำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์ครับผมหรือว่าอูน้ำชัยครับถูกหวยเลยเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง เมื่อแรงนี่ครับผมได้เฮ่ไปน้ำกันครับผมสามตัวสองตัวครับกับแนวทางที่ ได้นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ